ทำดีดีส่งให้เห็นผลทำชั่วชั่วก็ดนชั่วให้ชั่วดีดุดตราตนตีบอกไว้นาใครชั่วใครดีใส้สืบได้ด้วยกรรม ันมนุษย์ในโลกนี้ นุษย์เอ้ยอย่าเห็นกงจักเป็นนองบัว good on you